กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PickoutOKC นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมูอีกแล้วนะครับทุกคนโอเควันนี้เนี่ยก็จะมาสปอยอะไรเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปสปอยนั้นก็เดี๋ยวจะให้ดูอะไรก่อนนะครับก็คือในส่วนของที่เป็นร้านค้าเนี่ยพอเราคลิกเข้ามาใช่ไหมมันจะมีโปรโมชั่นนะครับซึ่งตอนนี้โปรโมชั่นล่าสุดที่ทุกคนเห็นหรือว่าผมเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้เลยก็คือจะเป็นแพ็คของเกี่ยวกับน้ำยายีนนะครับก็มีทั้ง X และ Y นะครับก็ต้องบอกเลยว่าราคาก็ไม่ได้ต่างจากการขายน้ำยายีน X แล้วก็บวกยาบำรุงครรภ์อย่างเดียวนะครับทุกคนก็สำหรับคนที่อยากจะซื้อก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนสิ่งที่จะมาบอกนะครับมันมีมากกว่านั้นนะครับคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อการอัปเดตที่ผ่านมาหรือเมื่อวานเนี่ยก็เกิดการอัปเดตที่เรียกว่าหลุดแล้วกันเป็นการหลุดโปรโมชั่นแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับทุกคนว่าโปรโมชั่นแพ็คอะไรก็คือจะเป็นโปรโมชั่นแพ็คตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมนี่คือสิ่งที่ว้าวมากเลยนะครับคือเอ่อโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็คือโปรโมชั่น White Angel หรือว่ากล่องเกลือนั่นเอง เดี๋ยวนะมันไม่ใช่กล่องเกลือนะครับ มันคือกล่อง White Angel กล่องตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับก็ต้องบอกเลยว่ากล่องตัวนี้ก็คือเพื่อนของเจ้าหมู Dark Demon นั่นเองนะครับก็คือเป็นกล่องไว้เปิดหาเจ้าตัวหมู White Angel ตัวที่ยังไม่มานะครับก็ถ้าเกิดเราดูเนี่ยเดี๋ยวก็ดูที่ Collection แล้วกันนะครับก็คือจะเป็นหมูตัวนี้เลยซึ่งเป็นหมู White Angel อันนี้คือชื่อของเขานะครับ ซึ่ง ได้มีเพื่อนๆนะครับแคปเอาไว้ทันนะครับว่า มันจะเป็นแพ็กเกจที่เป็นกล่องมาให้เราเปิดหรือว่าได้มาเสียตังค์กันอีกแล้วนะครับซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่อันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่ว่าก็มีคน หลุดซื้อไปนะครับซึ่งพอซื้อไปแล้วเนี่ยเกมเขาก็ได้ทำการเอาออกทันทีนะทำให้แบบมันไม่เกิดหมูตัวนี้ขึ้นในเกมนะครับเพราะว่าแพทมันยังไม่ได้เอาออกหรือว่าเกมยังไม่ได้เปิดหมูตัวนี้นะมันก็ทำให้เราอย่าไปสุ่มเปิดนะครับเพราะมันยังไม่ได้อัปเดตอย่างเป็นทางการสิ่งที่เราสนใจก็คือของในกล่องนะครับโดยเจ้าของในกล่องเอ่อบล็อก White Angel หรือเจ้ากล่องหมูเปิดหมู White Angel ตัวนี้นะครับก็คือจะมีไอเทม เอ่อหลายอย่างเลยมาเริ่มไล่กันตั้งแต่อันแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นหมู White Angel พื้นหลังสีแดง Limited Edition บวกเกลือแน่นอนถ้าผมเปิด อันนี้ผมพูดเองนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือจะเป็นน้ำยาปรับยีน X นะครับ แล้วก็เป็นงูหางกระดิ่ง เอ่อ เมดคิดชุบชีวิตเพชรทอง แล้วก็จะเป็นอาหารหมูแดงเบอร์เกอร์ ยาถ่ายนมสด แล้วก็น้ำยาบำรุงครรภ์ แล้วสิ่งสุดท้ายที่ผมจะพูดก็คือจะเป็นไอเทมที่ drop จากกิจกรรม หรือว่าเปิดจากกล่องนะครับ ก็คือจะเป็นไอเทมไม้กางเขนวงเล็บสีแดงว่ากิจกรรมนั่นเอง ซึ่งรูปแบบก็คงจะเดาได้ว่าจะเหมือนกับหมู Dark Demon เกือบจะทั้งหมดนะครับ อันนี้จากที่ดูนะ ดูกล่องก็ <laughs> ดูสภาพกล่องก็รู้แล้วนะครับว่าชะตากรรมของกระเป๋าเงินของเราเนี่ย
Where you do now, then move to.
มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เก็บตังไว้รอเจ้าหมู White Angel กันได้เลยนะครับทุกคน ก็ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าขอบคุณเพื่อนๆที่ส่งตัวรูปมาให้นะครับทางแฟนเพจเนาะอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็แคปไม่ทันในส่วนของที่เป็นเอ่อกล่องตัวนี้นะหรือว่าโปรโมชั่นตัวนี้อ่ะคือแคปไม่ทันจริงๆนะครับ เพราะว่าเกมเอาออกค่อนข้างไวนะครับ แต่ก็ยังมีคนที่ไปซื้ออยู่ดี สายฟรีก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะว่าสายฟรีเราก็ได้จากกล่องที่ล็อกอินเจ็ดวัน แล้วก็ภารกิจอยู่แล้วนะครับ ก็สองช่องทางนี้ก็มีโอกาสให้เราได้ลุ้นหมู White Angel กันอยู่แล้วนะครับทุกคน ซึ่งหน้าตาของน้องเนี่ยก็ตามรูปเลยนะ ก็หน้าตาแบบฟิงฟิงนะครับ นางฟ้านั่นเองนะ นี่ก็คงจะมา spoil เท่านี้นะครับทุกคน ก็เป็นการเตรียมพร้อมแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่มา spoil เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับกล่อง White Angel ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์คลิปวิดีโอกันด้วยนะครับหากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน บาย